นางเอกปริมหมอลำเสียงวิหคแฟนเพจค่ะพี่น้องได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ฟังแล้วโอ้โหเข้าใจความรู้สึกออกมาตอบกลับคอมเมนต์แบบนี้ พี่น้องคะมาฟังจากปากของน้องปริมนะคะเพิ่นบอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่แฟนเพจนะคะแม่แม่พี่พี่ๆหนูอายุจะ20แล้วนะคะ แยกแยะออกแล้วอันไหนถูกอันไหนควรคำสั่งสอนจากพ่อแม่และผู้ใหญ่หนูได้รับมาตลอด หนูไม่เคยออกมาตอบกับคอมเมนต์เลยแม้แต่ครั้งนี้ อย่ามาแตะต้องแม่ของหนู เขาสั่งสอนอบรมหนูมาเป็นอย่างดี โดยใช้คำพูดไม่ใช้การตีเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าคุณไม่ชอบหนูก็ด่าแค่ตัวหนู ได้ไหมคะ อย่ามาทำร้ายคนของหนู ผลงานการเห็น คือการสร้างรอยยิ้มสร้างความสุข ความตลกขบขันต่อให้ใครจะอายุเท่าไหร่ เราทุกคนควรมีจิตใต้สำนึก เคารพพื้นที่สิทธิกันและกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเพจนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ อันนี้คือน้องปริมนะคะ เพื่อนได้ออกมาบอกแบบนี้เฮาก็เลยสงสัยว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับน้องปริม ไปเบิ่งคอมเมนต์ที่นี่พี่น้องคะ ยายสิทธิ์เลยได้ไปเบิ่งคอมเมนต์ หลังจากที่น้องปริมนะคะได้พูดแบบนั้น นกพงศกรพี่น้องคะได้มาเมนใต้โพสต์ของน้องปริมนะคะ บอกว่า จังแมนหมู่เจ้าบ้าคักเนาะแม่อย่าเม่นถ้าเม่นบ่เป็นพะนะบอสนกเพิ่นว่า จังแมนหมู่เจ้าเป็นบ้าเนาะแม่ อย่าเม่นถ้าเม่นบ่เป็นนะคะสำหรับบอสนกเดี๋ยวมาตอบกลับตรงนี้นะคะ แล้วเฮาก็เลยเลื่อนเบิ่งพี่น้องคะว่าคอมเมนต์อันใดเป็นอันใด แล้วเฮาก็เลยมาสะดุดตรงนี้พี่น้องสะดุดตรงคอมเมนต์ คอมเมนต์นี่ก็สิเป็น ปิดหน้าพี่น้องปิดแบบบ่เห็นว่าเป็นไผเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวยายสิจะอ่านให้เบิ่ง บอกว่า แม่นางนี่ ไม่สั่งสอนลูกเลย หรือสนับสนุนลูกดีจริงๆเลย อย่าเห็นแก่เรื่องส่วนตัว สนใจ FC มั่ง เฮ็ดแบบนี้คือไม่ปลื้มว่าสั่นพี่น้องอันนี้คอมเมนต์แรกนะคะก็ยังบ่เท่าใดแต่ว่าคอมเมนต์ที่สองพี่น้อง คอมเมนต์ที่สองบอกว่าเพิ่งอายุ 15 ปี แต่ทำตัวไม่น่ารักเลย สวยทำตัว กับพ่อนกไม่น่ารักไม่น่ารักเลย เหมือนจะเอาพ่อนกจริงๆ เลยออกหน้าออกตาทำตัวให้ดีกว่านี้หนอกหน้าออกตา ทำตัวให้ดีกว่านี้หน่อย จะน่ารักลูก อย่าไปสนใจ อย่าเพิ่งอยากมีเลยผัว ทำงานเป็นนางเอกไปก่อน FC ไม่ปลื้มหลายอยู่ เพราะ FC หวงพ่อนกแทนน้องอาย ตั้งใจทำงานเถอะลูก อย่าไปเชื่อฟังแม่ แม่เธอคงสอนมาไม่ดี แม่เธอคงอยากจะมายึดวงนี้ เลยให้ลูกนำทางไม่ดี เลยทำตัวใหม่เลยลูก ว่าซั่น ว่าจั่งซี้ก็ว่าเป็นเนาะพี่น้อง เพิ่นคิดอีหยังอยู่เนี่ย แล้วยังมีคอมเมนต์ที่สามอีกพี่น้อง คอมเมนต์ที่สามบอกว่า แค่อายุ 15 เอง เกินตัวแม่ไม่สั่งสอนเลยนะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ไปว่าแม่เพิ่นว่าแม่บ่สั่งสอน พี่น้องขา ทุกสิ่งอย่างคือคอนเทนต์ ทุกสิ่งอย่างคือการแสดง เพิ่นก็บอกมา เจ้าแสดงว่าเจ้าเม้นบ่เป็นแบบนี้ บ่ต้องมาเม้นเด้อค่ะ เม้นแบบนี้บ่ต้องเม้น มันเสียกำลังใจผู้อื่น เม้นอะไรแบบนี้มีสติหน่อย จะเม้นอะไรมีสติหน่อย ไม่ใช่สักแต่เม้น คันบ่อยากให้ศิลปินเพิ่นโพสต์ออกมา ก่อนที่เจ้าสิเม้น หรือว่าสิเขียนอีหยัง สิเม้นอีหยังก็คิดจักหน่อยพี่น้อง มันบ่แม่นผลดีเลยเด้นี่ ฟังแล้วก็แบบจิตตกอะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้บ่ดีเลยค่ะ ไม่น่ารักเลยนะคะ สำหรับการที่สิออกมาเม้นหรือว่าออกมาว่าไผสักคนหนึ่ง พี่น้องคะ บอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมาตอบกลับว่าถ้าเม้นบ่เป็นก็อย่าเม้น คอมเมนต์นี่สำคัญพี่น้อง คอมเมนต์นี่สำคัญ สำคัญมาก คอมเมนต์สร้างสรรค์ก็ทำให้ศิลปินเขามีกำลังใจพี่น้อง คนเฮาทุกคนล่ะค่ะ มักกำลังใจอะ จากแฟนคลับ FC เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นยาวิเศษเลยล่ะพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์ ถ้าการที่ว่าเฮาสิเบิ่งหมอร้องหมอลำ หรือว่าการเฮาสิไปเสพเอาความสุขจากเวทีการแสดง เฮาอย่าไปจับผิดหมอลำค่ะ อย่าไปฟันธง อย่าไปคิดเอง ว่าผู้นี้เฮ็ดจั่งซั้น ผู้นี้เฮ็ดจั่งซี้ ผู้นี้เจตนาจั่งซี้ ผู้นี้สิเอาจั่งซี้ โอ้ย บ่มีผู้ใดคิดคือเจ้าดอกยายเอ้ย จั่งใดจั่งมาคิดได้ว่า ตามที่อ่านคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้อง ก็เหมือนกับว่าแม่ปานดำคำคูณน่ะ เพิ่นบ่สั่งสอนลูกเลย อยากสิมายึดวงนี้ อยากสิให้ลูกสาวมาจับบอสนกเป็นผัว ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าฮักว่าแพง ว่าหวงบอสนกแทนน้องอาย แต่การฮักการหวงการว่าคอมเมนต์แบบอื่นก็ได้ บ่ต้องไปคอมเมนต์แบบนี้ มันทำให้น้องปริมหรือว่าแม่ปานดำเพิ่นเสียหายนะคะ แบบนี้เพิ่นฟ้องเจ้าได้เด้นี่ ถึงกับ ซุมื้อนี้กฎหมายแฮงค่ะพี่น้อง กฎหมาย พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์นะคะ เตรียมตัวเตรียมเงินไว้โลด คันเจ้าสิมาเฮ็ดแบบนี้ ถ้าถืกเพิ่นผู้เพิ่นบ่ยอมนะคะ ถือว่าทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าเสียหายชื่อเสียงค่ะ บ่สมควรสิยอมแล้วมาเว้าแบบนี้เนาะ เหมือนกับว่าเฮาไปส่งเสริมให้ลูกทำโตบ่ดี เหมือนกับว่าคนเป็นแม่บ่สั่งสอนลูกค่ะพี่น้อง เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องปริมนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ นางเอกปริมนะคะ สู้ๆ ค่ะน้องเอก น้องเป็นคนน่ารักอ่อนหวานนะคะ สำหรับนางเอกปริมหมอลำเสียงวิหคนะคะ เป็นคนหนัง เป็นลูกสาวของบรมครูก็ว่าได้เด้อค่ะ แม่ปานดำ คำคูณ เพิ่นก็ถือว่าเป็นบรมครู เป็นผู้นำทางศาสตร์และศิลป์ เพิ่นอยู่กับวงการหมอร้องหมอลำมาโดนแล้วพี่น้อง พบบรรยากาศข้างหลังยายสิทธิ์เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศดีคักบ่ เพิ่นเอางัวเข้าคอกค่ะ นี่คือยายสิทธิ์ได้มานั่งอยู่ข้างทางนี่แหละพี่น้องค่ะ พบพ้อกับบรรยากาศ มีเสียงหยังแหน่ก็อดเอาพี่น้อง นี่ล่ะวิวธรรมชาติเลยนะคะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็ออกมาเว้าถึงคอมเมนต์นะคะ เม้นให้มันสร้างสรรค์ เม้นให้เกิดประโยชน์นะคะ เม้นให้คนที่ถืกเม้นน่ะ เพิ่นมีกำลังใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เฮาได้เห็นได้ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เพิ่นสนับสนุนหมอร้องหมอลำนะคะ ให้เพิ่นได้มีกำลังใจต่อสู้กับการงานนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับคอมเมนต์มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ เม้นให้เป็น เม้นให้ดี เม้นบ่ดีก็สามารถถืก